จะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดําเนินคดีได้ทันทีนะครับนะครับ,รบเรื่องของเ,อง,เงิน4ี่แสนล้านที่ไปฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างแรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจําเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้หนักการเมืองกัน เป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤตนะที่สถานการณ์ปกติก็แย่แล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ฮะลุ่ดที่ลําพูนเนี่ยนะครับอบจอลาพูนเนี่ยปปชตั้งกรรมาการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กรกต,ตลําพูนเะนี่ยหลังจากที่ไอ้เรื่องของอถุงยางชีพบ,บริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วยที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะั้นไหลจังหวัดนี้กําลังถูกตรวจสอบนะ ติดตอนนี้ผมเห็นสานิาพากษาติดคุกเป็นแถวเลยสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทอดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หุ้นส่วนทำการโหวตกันมาค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับประเด็นที่มีการโหวตกันมานั้นก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องประเด็นการทุจริตละ่ะ ที่ผ่านมานักปราศัยนักพูดนักโวยวายเขาก็อลวาดกันนะครับเรื่องของโควิดที่ง่มาเรื่องของโควิด -19 ซึ่งปรากฏว่ามีการเอามาใช้นะครับมีการเอามาใช้แล้วก็เกรงว่าจะมีการทุจริตนะมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะด้วยเงิน4 0 0แสนบาทซึ่งจะเอาไปทำการปรับปรุงเอาไปพัฒนาให้ความรู้กับเกษตรกรเนี่ยบางคนตั้งคำถามเงินตั้ง4 0 0แสนล้านเนี่ย จะอะไรมากมายจะไปปรับปรุงอะไรมากมายนะครับแล้วก็มันทําไมมันเป็นแบบนี้นะครับมีการทุจริตหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะว่า,าคือเรื่องของมีการเรียกร้องเงินนะค่าหัวคิวจะเอาคนป่วยเนี่ยหรือว่าเอาไปกักโรคตามโรงแรงต่างๆเนี่ยบอกว่าจะเอาลูกค้าไปส่งให้ก็คือทางรัฐจ,จะส่งให้แต่ ขอเรียกค่าหัวคิวเนี่ยได้ไหมซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยเขาโวยมานะครับแล้วก็เป็นประเด็นข่าวนะครับซึ่งสาเหตุเกิดจากรัฐได้นุมัติก็ประมาณนำคนไทยจากต่างแดนเดินทางกลับมาก,ากักตัวนะระเรียกเวลา14วันคาดว่าคนไทยจะกลับมาประมาณ7-8 0,000คมืนคนพราะมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคัดตัวเช่นโรงแรมขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการรองรับเพียงแต่ต้องผ่านมาตรฐานที่กำหนด อาที่มีขนาดโรงแรมใหญ่กว่า200ห้องนะครับพื้นไม่ปูพรมมีแอร์แยกแต่ละห้องมีใบอนุญาตประกอบการโรงแรมโดยพบว่าที่ผ่านมาในพื้นที่พัทยาชนบุรีนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับมีสถานประกอบการขนาดโรงแรมขนาดใหญ่ที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวนมากนั้นนะการกำหนดสถานประกอบการหลายแห่งนะก็มีถึงได้ไปแล้วประมาณ1-0,000ห้องล่าสุดองค์กรธุรกิจ นะท่องเที่ยวอย่างสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชนบุรีออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันมีกลุ่มคนซึ่งไม่ทราบมาจากหน่วยงานใดเข้ามาประสานโรงแรมใหญ่หลาย,หลายแห่งในเมืองพัทยาพร้อมกล่าวอ้างว่ามีเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกโรงแรมให้ใช้เป็นสถานที่กักโรคนะกักตัวคนไทย ที่เดินทางมาจากต่างแดนนะครับโดยคิดอัตราเนี่ยค่าดําเนินการเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยค่าหัวคิวเนี่ย40%อของค่าที่หัวรัฐจ่ายรายละ1,000บาทต่อคนต่อวันที่ผมต้องนําเรียนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่ไม่ทราบว่ามาจากส่วนงานไหนที่ปรากฏอยู่ในข่าวนะครับบอกว่าได้เข้าไปนะครับเรียก รับเงินในการที่จะเสนอตัวให้เป็นโรงแรมที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวคนไทยที่กลับมาจากต่างแดนหรือที่เรียกว่า State วอ a r a n น i ีนนะครับพูดง่ายๆคือจะไปขอหักหัวคิวนี่แหละครับซึ่งนำเรียนนะครับว่าในเรื่องนี้ทางสอบอคอนะครับโดยชุดย่อยที่ได้รับผิดชอบคือสอปมอ หรือศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้ทั้งในส่วนของกลาโหมมหาไทยและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเรายืนยันนะครับว่าไม่เคยมีหน่วยงานที่ออกไปทําหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ในการที่จะต้องไปมีส่วนต่างหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่านโรงแรมทั้งหลายที่เข้ามาต้องขอขอบพระคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ซึ้งใจอย่างมากอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิน้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดำเนินคดีได้ทันทีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้สอบอคโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ให้ความสำคัญเป็นอย่างสูงแล้วก็มีไม่กี่แห่งนะฮะที่ตอนนี้เราก็ได้เปิดเพื่อที่จะเพิ่มให้มี ความเป็นหลากหลายอย่างที่เคยนำเรียนก็คือ Alternative State Quarantine หรือโรงแรมที่มีคุณภาพในระดับที่สูงขึ้นสำหรับผู้ที่มีศักยภาพแต่ว่าต้องได้รับการจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับ,รบก็จะประสานเพื่อรับการคัดกรองและจะให้สามารถได้รับค่าใช้จ่ายจากรัฐซึ่งดีกว่าจะต้องปิดกิจาการและแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนะครับซึ่งนายธเนศ สุพรสสหัสรังสีรักษาการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจงังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่านะครับก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากหน่วยงานนะครับถึงนโยบายดังกล่าวแต่โรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งมองว่าค่าใช้จ่ายหัวละ1 0 0 0บาทแลกกับอาหารสามมื้อค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลค่าอาหารอื่นๆตลอด2 4ชั่วโมงทั้ง14วันคงไม่คุ้มค่าใช้จ่ายอยู่แล้วและหากจะเปิดรับ ก็จะทําให้โรงแรมเสียสิทธิที่พนักงานจะรับเงินประกันสังคมนะครับที่รัฐจ่ายในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งโรงแรมส่วนใหญ่จึงไม่ได้เปิดรับนะครับเขายังบอกอีกว่านะครับทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมนักธุรกิจท่องเที่ยวพัทยาเองส่งชื่อโรงแรมที่สนใจเข้าโครงกรารไปแล้วจำนวน20แห่งก็ไม่รับการตรวจสอบมาตรฐานอะไร แต่พบว่ามีคนนําคนไทยจากแดงแดนมาพักโรงแรมหลายแห่งในพัทยาซึ่งไม่ทราบว่ามีมาตรการตรวจสอบมาตรฐานอะไรนะครับที่สําคัญที่ผ่านมามีคนบางกลุ่มอ้างว่าเป็นตัวแทนจากหน่วยง,งานของภาครัฐไม่ทราบสังกัดเข้าดําเนินการต่อเข้ามาติดต่อ,อยังโรงแรมโดยแจ้งว่ามีการพิจารณาให้ผ่านมาตรการนะครับการจัดตั้งเป็นโรงแรมหรือว่าง่ายค่าใช้จ่ายก็ตามที่ว่านี่นะครับขณะที่สมาคมธุรกิจ แล้วก็ท่องเที่ยวพัทยาเปิดเผยว่ามีกลุ่มโฆษณาเดียวกันมาติดต่อขอหักนะฮะค่าหัวคิว3-40%เช่นกันแม้โรงแรมบางแห่งอาจจะไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดแต่ก็สามารถดาเนินการประสานให้ได้นะครับโดยมองว่าการทำงานของกลุ่มนี้ทำงานกันเป็นทีมมีใครเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรคงไม่ทราบได้นะครับในขณะที่ที่ปรึกษาโรงแรมไทยภาคตะวันออกบอกว่า มีโรงแรมในเครือดูแลที่ดูแลนะครับเป็นโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งซึ่งผ่านมามีคนกลุ่มนี้เข้ามาติดต่อก,กันในหลายช่องทางแต่ด้วยราคาแถมมีการหักค่าหัวคิวอีกจึงได้ปฏิเสธไปและมองว่าไม่คุ้มค่ากับการเปิดบริการครบวงจรขณะที่ค่าตอบแทนเพียงหัวละ600-700ถึง700บาทเท่านั้นนะครับในขณะที่ที่ปรึกษาในทั้งในสับเพชแล้วก็นายสินชัย ที่ปรึกษาสมาคมธุร э กิจท่องเที่ยวเมืองพัทยายังไงว่าเรื่องนี้อยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังว่าเป็นบุคคลกลุ่มใดที่กระทําการเป็นขบวนการนะครับก็ชัดเจนมีไหมมีจริงไหมก็ตอนนี้ล่าสุดนะโคศกรัาบาลบอกว่าพลเอกประยุทธ์ให้ความสนใจอย่างมากและก็สั่งให้มีการสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วนนะครับซึ่งผมว่างานนี้มีคนติดคุกอ่ะงานนี้มีคนติดคุก ในขณะที่กระทรวงสาธารณสุกขก็เต้นเลยนะฮะบอกว่าเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ไงก็สั่งสืบสวนเช่นกัน,นเรื่องนี้สรุปนะมีเหตุเกิดขึ้นโรงแรมก็ทนไม่ไหวเขาร้องทุกข์นะครับผ่านสื่อมวลชนเป็นข่าวขึ้นมานายกสั่งดำเนินการทันทีนรัฐบาลสั่งดำเนินการนี่คือข้อเรื่องที่<อ>1เรื่องที่2เรื่องเงินเยียวยาจำนวน4ี0 0สนล้าน สี่แสนล้านเนี่ยเอาไปสร้างงานซึ่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยมีการเสนอต่อคัมตรีแล้วก็ผ่านก็มานไปแล้วเงินส่วนนี้ปรากฏว่ามีการคือไฝ่ค้านนะนักวิพากษวิจารณ์ทั้งสื้อเหลืองทั้งเสื้อแดงโจมตีหนักเลยบอกว่ามีการวิ่งเต้นเอาเงินนะครับให้กับบรรดาสสแบ่งโครงการกันไปทําจริงหรือไม่จริงนะถามผมผมเรียนนะจริง <c oughs> ผมก็ทราบว,ว่าจริง นะครับส่งให้บรรดาสสนะครับเพื่อที่จะทําโครงการเหล่านี้นะสอสนี่ก็ดีนะเวลาโควิด1 9นะฮะระบาดขึ้นมาเงินสักบาทก็อไม่เอาบริจาคเข้าโครงการของมูลนิธินะของโครงการช่วยเหลือโควิด1 9ยก็ไม่ทำนะไม่พอจะกินโครงการอีกนะแล้วตอนนี้เป็นยังไงนะฮะตอนนี้ปรากฏว่ามีการเริ่มให้สอสได้ไปหางานมาแล้ว ให้หอสอไปหางานพวกใครพวกมันไปหางานไปเอาเงินส่วนนี้นะไปเ็าเรียกว่ากินข้าวหัวขิวนะถ้าเป็นจริงตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่นะฮะอยู่ระหว่างอยู่ถ้าเป็นจริงมีการดําเนินการจริงพบการกระทําความผิดจริงผมเรียนนะติดคุกนะครับแล้วก็ผมคนหนึ่งเราไม่ยอมหรอกนะครับและจะเป็นปัญหาใหญ่เลยเป็นปัญหาใหญ่สําหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เลยนะครับ จริงๆเงินส่วนนี้ต้องไปทําอะไรบางคนบอกโอ้โหจ่ายเงินเกษตรก,กรตั้ง4ี่แสนล้านจะไปฝึกอาชีพฝึกอาชีพอะไรผมเคยเรียนไว้ในหลักวิชวลไวรัสพิณาศประชาชนพ้นภัยยุทธการนี้สิ่งที่ต้องทําคือกระบวนการเกินฟื้นฟูการฟื้นฟูต้องทําอะไรฝึกอาชีพเนี่ยฝึกอาชีพอะไรนะครับฝึกอาชีพสร้างงานสร้างงานอะไรทั้งสร้างงานทั้งฝึกอาชีพสร้างงานก็คือขุดลอกหวยนน้องของบึงในช่วงหน้าแรงเพื่อรองรับหน้าฝนนะครับและก็ขุด เรียบร้อยเป็นบอ่ออะไรเรียบร้อยเนี่ยนะทำธนาคารน้ําใต้ดินพอทําเรียบร้อยเสร็จก็เอาไปแหล่งท่องเที่ยวทาธนาคารน้ําใต้ดินเพื่อป้องกนนะอันน้ําท่วมนะอันเนี้ยให้กลมชนระทานทํานะครับส่วนเรื่องการฝึกแรงงานเนี่ยนะครับเรื่องของการฝึกแรงงานผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับการฝึกแรงงานเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของขอให้การฝึก,กเกษตรกรเนี่ย หรือก็ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยคืออะไรคือการสร้างมูลค่าเพิ่มคือปกติปัญหาของเราคือยางพารามันล่วงเดียเดยเด๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยมันต้องสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างปาล์มเนี่ยนะที่หุ้นส่วนแล้วก็ผมก็ร่วมกันน่ะแก้ปัญหาด้วยปาล์มเอาไปทําเป็นน้ํามันเพิ่มขึ้นพอไปน้ํามันดีเซลเพิ่มขึ้นมันก็ทําให้ราคาปาล์มอ่ะ จากถูกมันก็กลายเป็นแพงที่ผ่านมามันถูกก็เพราะว่าน้ํามันมันล่วงตอนนี้น้ามันมันขึ้นมาแล้วทยอยขึ้นน้ํามันปาล์มก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆละนะครับเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะจัได้ไหมทุนส่วนคงจํากันได้นะผมเคยเรียนว่าก็เอาไปทําที่นอนที่ที่นอนหมอนยางปูพื้นสนามฟุตบอลเอาไปทํานมปอมนำทมเทียมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้หญิงก็จะมีใสอะไรเขาเนี่ยเดี๋ยวไปลองทรงลองอะไรเนี่ย ซึ่งอันเล็กๆอันนึงผมถามว่าอันเท่าไหร่อันประมาณ600บาทแต่ยางใช้นิดเดียวนะฮะซึ่งให้เขาสร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาซึ่งล่าสุดรัฐบาลได้ประสานงานเตรียมสถานที่ขายไปแล้วโดยจะขายที่แมคโครนะครับสินค้าเกษตรที่ตกตามาต่างๆเนี่ยเอาไปขายที่แมคโครแมคโครจะทับที่ให้ขายฟรีนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ควรดําเนินการแต่ตอนนี้มีความพยายามที่จะเอางบมาณส่วนนี้ซึ่งมาจากโควิด -19 เนี่ย เป็นเงินกู้ยืมเนี่ยนะครับจะเอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวซึ่งผมเรียนนะใครทำเนี่ยนะมันบาปนะในเรื่องของศาสนา,าพุทธนะแล้ใครทำงานนี้นะผมว่ามีคนร้องทุกข์มีคนดำนินคดตีตามกฎหมายแน่ๆเลยนะครับและที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี้นะพอร้องศารลร้องที่ปปชปุ๊บเนี่ยไปฟ้องสู่ศาลอาญาทุจริตปุ๊บนะฮะ ร้อยละ95ติดคุกหมดเลยนะติดคุกหมดเลยนะฮะผมถึงเรียนไม่ล่วงหน้านะไม่ว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคุณจะเป็นรองนายกหรือคุณจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสติดคุกเป็นแถวเลยไม่มีเอาไว้นะปัจจุบันมีสารอาญาทุจริตนะนะที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนั่นหมายความว่าไม่ควรทำนะฮะและในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะท่านผู้ชมนะฮะ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินดังกล่าวมันมาจากการแก้ปัญหาโควิด -19 เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมันเป็นเงินช่วยเหลือประชาชนในยามลำบากเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจกลับคืนมายังไปทุจริตอีกโอ้ผม่ไม่ไหวอ่ะอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหานะครับถ้ามีการลงมือทำจริง คนที่สวยคนแรกคือบนเอกประยุทธ์นะครับและก็เรื่องของอุปกรณ์และการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุขอันนี้น่าสนใจนะล่าสุดท่านใหม่เนี่ยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเนี่ยได้โพสต์ว่าเรื่องของการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับถ้ารัฐบาลไม่อุดเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยตอนนี้เริ่มปูดมาเรื่องโรงแรมมะเนี่ยนะฮะรัฐบ,บาลไม่แก้ไขปล่อยให้มีการ ผู้เจริขึ้นมาอยู่ยากนะครับผมเรียนนี่ทราบมาอยู่ยากนะแล้วก็ตอนนี้เรื่องของโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่ใครคนที่จะไปได้คนของเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละเป็นใครกันเองหรือว่าเป็นในหน้าคนไหนกันเองยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอันนี้หนึ่งเรื่องแล้วยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ที่ใช้พ่นยาเนี่ยนะซึ่งผมทราบว่าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะผมรู้เชื่อด้วยใครเป็นคนเอาไป ใครป็นคนเอาไปเรียกเงินทั่วประเทศเลยหลายหมื่นล้านนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่สําหรับรัฐบาลนะผมเรียนไว้ก่อนนะฮะมันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลเลยเนี่ยนี่ปูนมาเรื่องแรกนะยังมีอีก2อสเรื่องเลยล่ะนะครับเงินมูลค่าก็สูงโควิด1 9ทีันลำบากยังมีการทุจริตกันอีกผมว่าไม่ไหวนะนะครับเรื่องของยาอีกนะที่เอามาจากต่างประเทศอ่ปะปัจจุบันไทยสามารถผลิตได้แล้วนะฮะได้ดีกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะ ซึ่งสภากาชาติไทยใดสมเด็จพระเทพเป็นผู้ดูแลเนี่ยก็สามารถสร้างยาได้แล้วนะนะแล้วก็มีการถแถลงข่าวไปแล้วนะแล้เป็นประเทศแรกที่สามารถสร้างยาที่ต่อต้านไวรัสนะฮะได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮนะใช้ฆ่าไวรัสได้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศแรกเนี่ยที่ใช้ยาตอนแรกใช้ยาผสมผสานตอนหลังใช้มาปรับปรุงแล้วผสมกับเลือดตอนนี้ผลิตเป็นเรื่องเป็นราวนะนั่นหมายความว่า จะปล่อยให้เกิดการทุจริตไม่ได้ไม่ว่าจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ผมในฐานะประชาชนก็มาเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะเรียนให้คุณส่วนทราบนะทุจริตไม่ได้หรอกนะครับไม่ใช่หมายว่าเอ้ยอันนี้เขาถูกแล้วบอกเขาถูกแล้วก็จะต้องไปบอกเขาทุจริตก็รับมาปกป้องนี่ไม่เอานะฮะไมไ่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมว่าไม่ถูกอ่ะเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินภาษีเป็นเงินที่เราเนี่ยมีการกู้ยืมจากประชาชนซึ่งผมไม่คําแนะนําว่าต้องกู้ยืมจากประชาชนนะโดยการทําพันธบัตรนะครับจะมาสร้างหนี้เพิ่มเติมแล้วตรงนี้จะมาเอาทุจริตกันอีกตายแล้ว นะครับก็อยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะก็เรียนให้ทราบนะครับว่าผมไม่สำนุนนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ทำถูกแล้วในเรื่องของไปไล่เบี้ยพวกนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเรื่องของเงิน4ี่แสนล้านที่ไปฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างโรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจําเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้นักการเมืองกันเป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤต ที่สถานการณ์ปกติก็แยกแล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ฮะล่าสุดที่ลาพูนเนี่ยนะครับอบจอลําพูนนะปปชตั้งกรรมการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กรกตลําพูนเะนี่ยหลังจากที่ใหญ่เรื่องของอถุงยางชีพาบริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วยที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะั้นไหลจังหวัดนี้กำลังถูกตรวจสอบนะติดตอนนี้ผมเห็นสาริภากษาติดคุกเป็นแถวเลยนะครับ ติดคุกก็ไม่ไม่อยรอดอ่ะติดคุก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 ตลอดคนมีชื่อเสียงหลายท่านติดคุกนะผมเรียนให้ทราบนะฮะในภาคเหนือเยอะมากเลยติดคุกไปสารอาญาทุจริตไม่เอาไว้เลยฮะเพราะว่าพวกนี้โกงกินภาษีของประชาชนถ้าเข้าไปโกงกินก็อย่าเข้าไปเลยนะรัฐบาลต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ดีนะครับการสั่งตรวจสอบเป็นเรื่องถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วนะครับแต่สิ่งนี้คือข้อจริงผมยืนยันผมไม่สนับสนุนให้เกิดการทุจริตแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ชีวีนั้นมีความหมายทุ่มเทกายดูแลรักษาปวงชนมาวันนี้พบผ่านภัยเจอพายุฝนเราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตารา ในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตายพร้อมพี่กายเพื่อพี่น้องประชาชนเราทุกคนจะสู้แม้ชีวาวายเพื่อวันใหม่สดใสหลุดพ้นรอ